พ่อตาช่วงสิพาเข้าสวนพ่อตาสิไปสวนใดต่อนี่ไปข้างในติ
อ๋อสวน สวนหัวนา
ไปไปต่อข้างในมันบ่อันนี้เป็นคันแท้นาบ่ตา
เออเป็นแนวคันคูที่ปลูกสองฝั่ง
แนวคันคูติอันนี้อันนี้บักซีดาหยังก่อนเนี่ย
เอ่อสีดาไอ้ ธรรมดาเฮาสีดาขี่นก
ฝรั่งขี้นก
เออ
ว่าซั่นภาษาไทยแต่ว่าบ้านเฮาก็เอิ้นบักซีดา บักซีดาขี้นกสมัยแต่เป็นเด็กน้อยพุ่น อันนี้ลูกสาวก็ซื้อมาจากไสเกาะ ชลบุรีอันนี้ซื้อมาจากชลบุรีพุ่นล่ะอยากกินหลายบักซีดาขี้นกก็เลยซื้อมานี่ มาปลูกทิ้งไว้นี่ก็สิได้กินแล้วเด้นี่
เรือ
มาพาพามาเบิ่งอุ้ยดอกคางามค่ะพี่น้อง
บ้านไว้เด้อ
ดอกคางาม
บ่ทันได้เป็นแกอยู่แต่ว่าบ่มได้แหละมันคอมันทันได้เป็นแบบนี้แกเลย
อันนี้แนวบักพร้าวอันนี้ต้นบักพร้าวของผู้ใดก็เฮือ
บ่แม่นน้ำว่าเดิม
บักพร้าวอันนี้เขาปลูกปีที่เขามา มาเมานะ
เนี่ย
เออเบิ่งตาแล้วสิพามาเบิ่งกล้วย อันนี้กล้วยหักดก
เออกล้วยหัก
งามหลายจนเคี้ยหัก
เพราะว่าล้ม
มันสิแก่บ่เดี๋ยวฮือตา
พายุเข้าเออ
เตี้ย
แกบ่มได้แล้ว
โอ้บ่มได้กินได้กินแล้วแมันบ่เนี่ย
บ่เต็มแก่
ได้กินแล้ว
เตี้ย
อ่า
บ่เต็ม
ไป
ได้กินแล้ว
แก่หรอก
เนี่ยตาสิพาไปเบิ่งอัน บักม่วงไปเบิ่งสวนไปเลาะหัวเลาะสวนตา เลาะหัวเลาะสวน
ปิดปิด ปิดก่อน
อันนี้ บักเขือ บักเขือไปเลาะหัวเลาะสวนสิ ปิดจังไดสิพาไปเบิ่ง
พ่อใหญ่นี่เอาพยุงมาปลูก
หยุด
พ่อใหญ่พยุงนี่ก็
ตามรักเขาที่ถางถิ่ม
ต่อจากเมื่อกี้เลยจ้ะ
ต้องเอา
อันนี้
เอาหัวมากันไว้ว่าบ่ได้อนุญาตให้พวกเจ้าเข้ามาไง
อันนี้ ตานี่ปลูกของกั้นเขต
เหลืออีหลีดอก
ไว้ที่ทางแต่
ต้องกลับรถก็กลับอย่างก็กลับพอกันเลยเปิดใจเลย
ไป สิพามาเบิ่ง
คุยกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็แวะเรื่อยอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะจ้อย
อ่าต่อจ้ะต่อจากเมื่อกี้ บักม่วงจักปีแล้วก่อนนะฮะ
ปีที่สองปีที่สาม
อันนี้บักม่วงอัน
ปีที่สามนี่วะที่เขาไปเขียวใหญ่ไอ้หยังอ่ะแก้วขมิ้น
ตัวนี้เอื้อน อหย่างมะมหาชนกเอออย่าง
แก้วขมิ้นอันนี้แก้วขมิ้น
เออ
แก้วขมิ้นเออ
เนี่ยเหลือไอ้
ต้นนี่วะที่เจ้าบอกว่าซื้อต้นใหญ่ๆไปเขา
กลุ่มนี่เป็นพวก
เออ
ยังได้
เออ เออ
ใหญ่ๆยังค่อยได้กินอีหลีอันนี้ซื้อต้นพี่น้องผู้ใดสิซื้อต้นน้อยๆมาปลูก
กินไว้ พ่อใหญ่เล้งน่ะมาซื้อต้นน้อยมาปลูกให้มันดีแต่ว่า
อันนี้ รีวิว บ่ข่อยสิรีวิวให้เบิ่งว่าอั่นผู้ใดอยากซื้อต้นน้อยปลูกก็ได้แต่ว่ามันสิบ่ทันกินคือต้นใหญ่นี่มันบ่ตานี่เบิ่งอันนี้ซื้อต้นใหญ่มาเด้เนี่ย
อ่า คือต้นใหญ่มา
ซื้อต้นใหญ่มาปลูกได้สองปีนี้วะเนาะ
แต่ก็บ่ใหญ่ปานใด
ปี
บ่
ดอกซ้ำ
สามปี
ทันได้ใหญ่
ต้นน่ะ
เข้าปีสามนี่
เออ
ซ้ำต้นนั่นล่ะ
ปีสามปีนี้แม่นบ่
ติดลูกปีแรกแต่ว่าย่านเออ
ใช่ใส่ดูละตา ใส่เบิ่งพวงมันคือใหญ่แท้ตา ป๊าดพี่น้องเอ้ยเบิ่งดิมันธรรมดาเด้พุ่นน่ะแล้วปลูก
ปีแรกติดลูกแต่บอกล้าจงไว้ย่านแพ้ต้นมัน
ดกคักนะ เตี้ย
เออย่านต้นมันตาย
โอ
ปิดถิ่มเบิดปีสองก็ติดแต่บ่เอาไว้ปีสามถึงเอาไว้
้ พุ่นน่ะดกคัก
อืม
อันนี้เราปิดทิ้งได้นี่เราเหลือไว้แค่บ่กี่หน่วย สวน ปลูกบางใดก็ได้กินเมิดพี่น้องเอ้ยบ่ต้องย่านบ่ได้กิน อันนี้อหย่างก็ต้นเนี่ยน้ำดอกไม้ต้นเนี่ย
ตัวนี้น้ำดอกไม้
ต้นนี้หน่อยสิ
เออมีอยู่เหลืออยู่จักหน่วยเหลืออยู่ สองสามหน่วย
บักม่วงอันสิว่าพันดอกไม้น้ำดอกไม้หรือพันพันย้ายจำปาก็
เหลือสามสี่หน่วยห้าหน่วย
<laughs> พี่น้องเอ้ยต้นเตี้ยๆมีหลายหน่วยอยู่เด้
เออ เหลือสี่ห้าหน่วย
อันนี้ก็ซื้อต้นใหญ่เติบมาปลูกอยู่เนาะเนี่ยเนาะ
โอ้ นี่ทั้งที่เหลียวเห็นหน่วยเหลือเหลือหลายหน่วยอยู่
นี่ใส่ละตา โอ้เดี๋ยวมีมีหลายหน่วยอยู่
อ่า
ปุ่นมีหลายหน่วยอยู่ต้นเตี้ยๆหนึ่งเด้
นี่แก่แล้วนี่แก่แล้ว
เตี้ยคือยายจำปาเนี่ยละ
หลายหน่วยหลายหน่วยอยู่
ต้นคือต้นคือยายจำปาเนี่ยละ ติดติดตามไว้เด้อจ้าเด้อคลิป ได้แม่จำปาสิพามาเลาะหัวเลาะสวน เลาะหัวเลาะสวนบันไดก็ได้กินเมิด
ต้นของพวกโตหัวโตมันตายต้นนึงอยู่ว่างนี่ว่างางา
ตาย ไอ้ที่หน่วยแดงนะ
งาช้างแดงมันน่ะ
เออ
อันนี้ด้ามดอกไม้คือกันนี่ต้นเตี้ยๆนี่ต้นเตี้ย
เขียวเสวย
เบิ่งซ้ำนี่หนึ่งก็ได้ หน่วยอยู่
ตัวนี้เขียว
อันนี้ต้นยังก็เขียวเสวย
ตัวนี้เขียวเสวย
ถ้าพ่อใหญ่เล็กเรามักซื้อเขียวเสวยไหมข่อยซื้อแต่น้ำดอกไม้
เขียวเสวย
เขียวเสวย เขียวเสวย
มันนะ เอ
เพิ่นมักกินเขียวเสวยพ่อใหญ่
อมารีวิวอันนี้มารีวิวหัวรีวิวสวน
คุณน่ะเออ เป็นปุ่มอยู่คุณน่ะหน่วยน่ะ
รีวิวให้เบิ่งไปยก
ทางใต้
โอ้
ขึ้นเด้อ
มันอยู่ตารางนี่ก็มี
เออ
ต้นเตี้ยอันนี้
ขี้ดินโอ้ยหล่นหน่วยหน่วยหล่น
คันผู้ใดเคยเห็นคลิปข่อยข่อยเคยพาอันติดตามเอาสุกแล้วเก็บมะม่วงสุก
ลูกจ้อย ทุกแล้ว เล่นไต่ต้น
สมัยตะกี้ข่อยอันแล่นญาติกันตัวเก็บมะม่วงสุกพี่น้องเอ้ย
รักของเขา
บ่ได้ อันแล่นเก็บมะม่วงเวลาฝนตกลมแห้งแหมอันนี้ ข่อยมานั่งเก็บแหม บ่ได้แล่นเก็บ นั่งเก็บกี่เฮ็ดนี่ใส่ดูล่ะไม่ใช่แอล
อันนี้สุก
สุกแล้วอันนี้
ล้นขวน
<laughs> ล้นขวน
ที่สามาพอ
ดีซามาพอเบิ่งติล่ะ
นี่นี่ก็สิกำลังเสียบสมใจเจ้าอยู่ดอกพ่อใหญ่เล็กเจ้าจีได้กินของเจ้าแล้วนี่แกมันมักซื้อแต่เด้
เออ เออมึงติล่ะ มารีวิว ให้เบิ่ง
มักซื้อเขียวเสวยกิน
เบิ่งต้นที่เนี่ยซ้ำแขนเนี่ย ต้นซ้ำแขนเนี่ย ตะกี้แล่นเก็บ
ข่อย
ญาติกันตกตุ๊บข่อยก็แล่น
ข่อยน่ะมักกินส้มเนาะข่อยเป็นคนมักกินส้ม
อืม
เออตัวนี้ก็เหลืออยู่
มานี่อันอันนี้ต้นน้อยๆอันนี้อัน
นะเธอจ๋าสวัสดีค่ะเธอเธอ
ตัว
นะ
มัน
นี้ก็น้ำดอกไม้
อันนี้ก็น้ำดอกไม้เตี่ย
เดี๋ยวโอ้ยสุกร้อนขาต้นบ่
เออ
โอ้ทุกล้นคาต้นเออมีผู้ใดเลาะหัวเลาะสวนมึงติล่ะ
มีผู้ใดมันหรอ
ตัวนี้ก็น้ำดอกไม้
นะ
อันนี้ต้อง
เออ
กัดต้นน้อยๆนึงเนี่ย
เก็บแล้ว
อันนี้ก็พันแม่จำปาอีกแล้วเนี่ยเตี้ย ไม่ได้แล่นเก็บดอกพี่น้องเอ้ยนั่งเก็บ <laughs> ข่อยนั่ง อันนี้ข่อยนั่งถ่ายวิดีโอไอ้รีวิวข่อยเบิ่งได้พี่น้อง พ่อตาแปดสิบสามปี ปุ่นอ่ะหัวสวนเรา เลาะหัวเลาะสวน
แล้วก็อย่าว่าพากันเฮ็ดบาปเฮ็ดผาให้ผู้เฒ่าเฮ็ดไรเด้ออัน
ว้าความสุขของเราเนาะ
อันที่จริงพวกข่อยก็เดินระบบน้ำไว้ให้พวกเราเบ
เออิ
ดบ่ได้ว่าให้เรา
บ่ได้ว่าให้เราเฮ็ดเด้
ค้อนก็ขอก็ก้อยเฮ็ดปานนั้นเนี่ย
บ่ เราแข็งแรงเราอยากเฮ็ด
เฒ่า เราเฒ่าอยู่แต่ว่าก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เรานำ
เราแข็งแรง อืม เราแข็งแรงเราเฮ็ดเขาเฮ็ดไว้ให้หมดอยู่หน้าท่อน้ำท่อหยังเขาเฮ็ดไว้ให้เดินให้ไว้ให้หมด
เดินระบบน้ำให้ไว้ให้เราหดอย่าคิดว่าผู้เฒ่าเฒ่าๆ
เออ
เฮ็ดไว้ให้เราเฮ็ดพวกเจ้าบาป
เฮ็ด
เนี่ยเนี่ยไอ้ที่มันแซ่บนั่นน่ะ
อันนี้บ่แม่นเด้อันนี้เขาเฮ็ดไว้ให้หมดแล้ว เอาต้นนี้คือตาลิตนแท้ตา
เดิน เดินระบบน้ำอย่า
ฮะ
ต้นนี้คือตาลิตนแท้มีหน่วย
ไปว่า พ่อให้พ่อ
ดก
ใหญ่
เฒ่าๆเฮ็ด
คักเป็นปุ้มเลยแต่ว่าหมักม่วงต้นนี้มันแซ่บแล้วเขาเขาเอาแต่ต้นนี้ต้นเดีย้วเนี่ย
ฮะ โอ มันสิร่อนขวนแล้วต้นน่ะนะ
เออ
บ่มันมันเหลืองสิพ่อ
เขาเอาต้นนี้ต้นเดียวไปกินที่มันเหลือ
บัก พันเหลืองติตา
น้อยเนี่ย เนี่ยเหลืออยู่แค่หน่วยเนี่ย
<laughs> เขารักดูติ
เออต้นนี้เอาเลย
เอา โอ้เขาแซบเขาว่าเขาแซบต้นนี้แล้วว่าเขามาลักของเราดูว่าซั่น
ต้นนี้เอาเลย หวานหอมเนี่ยหวานดีคักเลย
อันเขามายามดูติตาเขามายามเตี่ย
เออเขาไม่ยาม
โอ้ปั่นเขากินปั่นเขากินก็สร้างเขาบ่เป็นหยังดอกตาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปเนาะ
เออเขาไม่ยามเขาไม่ยาม เออ เขาบอมีกลิ่นนั่นแหละเขาถึงค่อยเอาบอว่าเขาดอกอืม
อืมเขาบ่มีกิน อืม บ่น่ะใจกับบุญคักเด้พอข่อยนั่น
เอออุ้ยพวงบักใหญ่นี่
เออเออ
ป้าบ่นั้นมันเขียวเสบยโอ้ยมะม่วงอิหยังน่ะ
พวงเขาคนน่ะ
เขียวใหญ่
ท้องดำ
เขียวใหญ่เขียว
เขียวใหญ่เขียวใหญ่
โอ้เขียวใหญ่ติ
ใหญ่
เออ
ใส่ดูล่ะ
เขียวใหญ่เป็นพวงเลยเออ
อันนี้พันธุ์เขียวใหญ่ แล้วข่อยสิพาไปเบิ่งข่อยสิลงไปทางพุ่น
ต้อง สมเด้อ
เอาไปบ่ได้
ไปบ่ได้เจ้าตรงนั้น
นี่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 ด้านนี่หยาคานี่
พุ่นน่ะ
ด้านหยาคานี่
มาเลาะหัวแล้ว
ถือหอดกระตามา
มาเลาะหัว
เมื่อ เมื่อกลับค่อยถือกระตาเถอะ
มาเลาะหัวแล้วได้บังม่วงล้นกับบักหลายหน่วยเจ้าเอ้ย
เออได้กินแล้ว
พุ่นน่ะ
นี่ นี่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 
พ่อตาให้เบิ่งโอ้พุ่นน่ะ
มันแก่แล้วพอแม่มันพอเก็บ
พุ่นน่ะ
แกละพอเก็บ
พอดี
อุ้ยงามคักดีคัก
หมดแล้ว
โอ้ยเลาะหัวเลาะสวนก็ได้กินเช้านี่เลาะหัวที่บุรีรัมย์